สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ด่วน ไฟไหม้โรงงานติดกับชุมชน ขอให้ทุกคนปลอดภัย วันที่ 19 มกราคม 2568 เวลา 12:02 น.อาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทย ทน 34 00 ฐานบุญวิภา รายงานว่า รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ภายในโรงงานกระดาษ ซอยอ่อนนุช 70/1 แยก 2 ถนนอ่อนนุชแขวงประเวศ เขตประเวศ กรุงเทพมหานคร เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยประเวศ เฉลิมพระเกียรติ สุขุมวิทกำลังไปที่เกิดเหตุ หากมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ